ไว้สวยอ่ะ
Papapha มาแล้วค่ะ
Papapha นะคะ พบกันกับ Papapha แชร์สูตรสไลม์วันนี้เสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าให้ช่างมาล้างแอร์นะคะ นี่รอเวลาก็นานแล้วเพราะว่าแอร์หลายตัวจะไม่ได้อัดคลิปอีกค่ะ เมื่อวานก็ไม่ได้อัดคลิปนะคะ โอเค วันนี้เป็นของน้องอะไรและสูตรไหนนั้น ตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พาคนสวยหนูชื่อแตงโมค่ะ วันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าพตตี้สายรุ้งฟรุ้งฟริ้งค่ะ อุปกรณ์น้อยมากๆ แต่ว่าวันนี้อลังการกับชามที่ใส่ เพิ่งรู้ว่าตัวเองมีชามที่ใส่ถึง8ใบกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ ถ้าใครอยากดูแล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างขอคนหนึ่งไลค์ตามมาดูกันเลยค่ะก้าวน้ำข้นค่ะ แป้งยี่ห้ออะไรก็ได้กลีเซอรีนบอแลกนะคะ ถ้วยผสม8ใบค่ะ สี8สีนะคะ เหลืองค่ะ สีส้ม สีฟ้าชมพู แดง สีน้ำเงินค่ะ ม่วง เขียว กากเพชรละเอียดสีชมพูพี่พาไม่มีนะคะ มีแต่กากแบบฟรุ้งฟริ้งแบบนี้ค่ะ ก่อนมีแค่นี้ทำยังไงเราไปลงมาทำกันเลยค่ะ เอานะคะ อย่างละ4ช้อนโต๊ะทุกถ้วยเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8ถ้วยนะคะ จัดไปค่ะ จากนั้นนะคะใส่สีนะคะ ทุกสีอย่างละ3หยดค่ะ จากนั้นนะคะ คนเขาให้เข้ากันก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองมีช้อนเยอะเหมือนกัน <laughs>
ช้อนเยอะแยะเลยขายประจำอันนี้สีฟ้าค่ะ สีชมพู สีม่วง เขียว นี่สีแดงค่ะ อันนี้สีส้ม อันนี้สีเหลือง และสีสุดท้ายค่ะสีน้ำเงิน
ใส่แป้งนะพี่พาจะใส่อย่างละ1ปื๊ดแล้วกันเนาะ
1 1 1 1 1 1 1 1
ใส่กากเพชรลงไปอย่างละ1ช้อนแล้วกัน นี่ค่ะทุกคนพอคนทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ โอ้คนยากเหมือนกันนะเพราะว่าแป้งเขาค่อนข้างที่จะฟุ้งนะคะ ก็ใส่น้ำยา Papapha ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนค่ะ ทาด้ามาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ครบทุกสีแล้วนะคะ สีน้ำเงินทำมือ Papapha เลอะไปเลยนะคะ ดูสิแล้วน้องก็บอกว่าให้เอาทุกสีมาใส่ในกระปุกรวมกัน พี่พาก็อยากใส่เป็นชิ้นๆเหมือนเดิมเนาะเราจะเริ่มจากสีไหน เราเรียงตามลำดับไหลแล้วกันนะ ได้แล้วพตตี้สายรุ้งฟรุ้งฟริ้งนะคะ ดูโอ้อัดเข้าไปค่ะ อัดเข้าไปในกล่องแล้วมาดูตรงนี้อุ้ยสวยอ่ะดูดิ เยี่ยมไปเลย โอ้โห ดูสิทุกคน น่าเล่นสุดๆ ฝั่งนี้นิ่มฝั่งนี้แข็งนะคะ เดี๋ยวรวมกันจะพอดีค่ะ เทลงมาเลยนะ ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ไว้สวยอะ สวยมาก เป็นมิติเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจับยืดเลยนะ ว้าว ยืดเป็นนี่เป็นสายรุ้งนี่ไง ดูดิเหมือนอยู่นะ จริงๆเราต้องเรียงตามลำดับนะ แบบนี้แบบนี้ <laughs> ทำผิดด้านอะ sorry ดูดิ อ้าวได้อยู่นะ สวยดีอะ ดูสิคะ ยืดมาก เดี๋ยวเราลองบิดดูนะคะ <laughs> เป็นงูกิงกองเลยอะดูดิ ยืด เรียบร้อยแล้ว เห็นปะสวยมาก ปนกันแล้วจะเป็นสีอะไรทุกคน พี่พาคิดว่าน่าจะออกเป็นสีฟ้าๆนะ เพราะว่าสีน้ำเงินเข้มมาก ค่ะ พี่พาให้คะแนนน้องแตงโมนะคะ 10 คะแนนเต็มค่ะ สูตรที่ง่ายแล้วก็สีสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ น้องแตงโมถามอะไร Papapha ใน Q&A กันบ้าง ตามดูกันเลยจ้า
ค่ะสลามสวยมากๆเลย น้องบอกว่าให้ใส่กลีเซอรีนบอแรกซ์พี่พาผสมแล้วก็ใส่ขวดของน้ำยาไปแล้วนะคะ ก็เลยได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ใส่แบบเข้มข้นมากๆค่ะทุกคน มาค่ะคำถามแรกน้องถามว่าหนูได้คะแนนเท่าไหร่คะหนูได้10เต็มนะคะคำถามที่2พี่พาชอบสูตรนี้ไหมคะค่อนข้างที่จะชอบนะคะ เพราะว่าสีเยอะดีค่ะ ชอบเหมือนลายหินเลยเห็นปะสวยอะคำถามสุดท้ายนะคะ พี่พาจะทำแชร์สูตรสลามกี่ซีซั่นช่วยกันนั้นหน่อยนะ ไม่เคยแชร์มาก่อน ใครดันขอให้ได้เกรด4ดันกันเยอะๆนะ จริงๆแล้วพี่พาจะทำไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ถามแฟนคลับไปแบบ EP ต่อ EP แบบนี้ไม่ใช่ซีซั่นต่อซีซั่นแบบนี้นะ ว่าใครยังอยากแชร์อยู่ไหมแล้วอยากให้แชร์เป็นแบบไหน ซึ่งคนอื่นจะได้ด้วย เพราะว่าจริงๆอะถ้าสูตรซ้ำกันมากๆพี่ผักก็อาจจะเลิกแชร์ค่ะ ก็ถือว่ามันแบบหมดความนิยมไหมแล้วก็หมดแบบความคิดสร้างสรรค์แบบมันตันแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าทุกคนยังแชร์กันอยู่พี่พาก็ยังรับอยู่นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha ด้วยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ